อดีตนักร้องสาวชื่อดังเนย ซินญอริต้า หรือลลิตาสิงห์โตทอง สร้างความเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ อีกครั้งเมื่อเธอประกาศข่าวดีว่าปัจจุบันได้รับตำแหน่งใหม่ เป็นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี อบจังหวัดชลบุรี โดยเธอได้โพสต์ภาพ และข้อความขอบคุณทุกกำลังใจพร้อมสัญญาว่าจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ในโพสต์ของเธอเนยได้ระบุว่า ขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่าน ที่ให้โอกาสขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ เนยจะทำงานเพื่อพี่น้องชาวชลบุรีอย่างเต็มความสามารถค่ะ ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปแฟนๆ และคนใกล้ชิดต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเส้นทางใหม่ของเธออย่างล้นหลาม สำหรับเนย ซินญอริต้าเธอเป็นอดีตนักร้องที่โด่งดังจากเพลงฮิต Miss Call และผลงานเพลงอื่นๆ ในยุค สองพัน ก่อนจะหันมาสนใจด้านการเมือง และได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เมื่อปี สองพันยี่สิบ ปัจจุบันเธอไม่เพียงแต่เป็นผู้หญิงเก่งที่มีบทบาทในแวดวงการเมือง แต่ยังเป็น เวิร์กกิ้งวูเมน ที่เป็นแรงบันดาลใจให้สาวๆ หลายคน เรียกได้ว่าจากเส้นทางนักร้องสู่การเป็นนักการเมืองเต็มตัวเนย ซินญอริต้าได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความสามารถของเธอไม่ได้หยุดอยู่แค่เวทีเพลง แต่ยังสามารถก้าวสู่แวดวงการเมืองได้อย่างภาคภูมิ พลุกระดาษสัญลักษณ์การตบมือ